ชมการสาธิตการไหว้ครูและแม่ไม้มวยไทยของศูนย์ฝึก วันนี้นะครับ ซึ่งการสาธิตวันนี้จากนักมวยของมหาลัยนะครับ ซึ่ง ครูฝึกอาจารย์เภสัชวิศนุราชันนะครับ และคณะศึกษาซึ่งเป็นตัวแทนของมหาลัยกรุงเทพธนบุรีนักมวยทั้งสองฝ่ายนะครับ ขอเชิญชมณบัดนี้ขอเรียนเชิญครับ
Okay, today we would like you to see the kickboxing practicing from our student that all students study at our university.
การไหว้ครูนะครับด้วยตามหลักของทางด้านจิตใจนั้นจะเป็นการรำลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ที่ได้ถ่ายทอดวิชามวยทักษะต่างๆให้กับลูกศิษย์ ถ้าในด้านของร่างกายนั้น และวิทยาศาสตร์การกีฬานั้นถือเป็นการ warm up นะครับอบอุ่นร่างกายที่จะนำไปสู่ในการชกนะครับเพื่อป้องกันการบาดเจ็บครับ
They will show you the guru worship to show that they pray for the teacher that teach them to kickboxing.
ครับซึ่งการไหว้ครูนั้นจะมีรูปแบบและก็สวยงามและนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับ นักมวยนะครับ
This
เพื่อนำไปสู่การแข่งขันเป็นการป้องกันการบาดเจ็บอันนี้ในเบื้องต้นนะครับ
การไหว้ครูนี่ก็โดยความเชื่อว่า เมื่อเราระลึกถึงบุญคุณ
This dancing is called
ครูที่สอนมวยสอนนาฏศิลป์
the paying respect to
สอนอะไรเรามาแล้วนะ
their teachers.
วิญญาณของครูก็จะลงมาช่วยจริงๆในรูปของที่ฝรั่งเรียกว่า assimilation คือการเข้า
It is believed that the teachers will come and give them
สวม
good luck in the fighting,
ให้พลัง
and the fighter will dance beautiful
เพราะฉะนั้นในขณะที่นักมวยกำลังต่อสู้กัน
to
ครูมวยก็ต่อสู้ กันเหมือนกัน
I think it's a kind of warming their body, and also for the physical science, it is a way to warm.
เทพธนบุรีนะครับ ซึ่งนักกีฬาทั้งหมดนะครับที่ศึกษาอยู่ณที่นี้นะครับได้รับทุนการเรียนฟรีตั้งแต่ระดับปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอกและที่สำคัญนะครับ อดีตแชมป์
50 คนแล้วจ้ะโอ้แล้วครับ
ถ้วยพระราชทานอาจารย์เผด็จศึกวิษณุราชันนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนและก็มีอาจารย์ เอกชัยเหลืองสะอาดผู้อำนวยการศูนย์ฝึกกีฬามวยมหาวิทยาลัยเทพธนบุรี
There are many students of Bangkokthonburi University interested in boxing, and so they applied to be the boxing fighter in our camp. And His Excellency Dr. Chanchai Chairungruang is so kind that.
ต่อไปจะเป็นการสาธิตแม่ไม้มวยไทยนะครับ ซึ่งเป็นอาวุธหลักและอาวุธสำคัญในการต่อสู้ในการชกมวยไทย ครับขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญกราบเรียนเชิญท่านพระท่านชาญชัยชัยเรืองถอดมงคลเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับนักกีฬา เชิญ
ใส่ใหม่ได้ใส่ใหม่สวมใหม่ สวมใหม่ สวมใหม่ได้ คือว่าได้ชกจริง
ครับต่อไปเป็นแม่ไม้มวยไทยนะครับแม่ไม้มวยไทยที่เป็นอาวุธหลักที่สำคัญของการชกนะครับของแต่ละค่ายนั้นที่จะงัดเข้ามาต่อสู้กันนะครับซึ่งแม่ไม้มวยไทยแรกคือมอญยันหลังครับ ครับแม่ไม้มวยไทยที่สองครับ เหวี่ยงทอดแหนะครับเป็นแม่ไม้นะครับที่สำคัญแม่ไม้มวยไทยที่สองนะครับเหวี่ยงทอดแหนะครับ
Now you are watching the exhibition of Mae Mai Muay Thai. That is a special, special style of fighting for the Thai boxing.
วางม้วนหลังนะครับ หักคอเอราวัณครับเป็นแแม่ไม้ที่เด็ดของแม่ไม้มวยไทยครับ ตามด้วยวิรุฬหกดับนะครับ เป็นท่านะครับ ที่สำคัญของแม่ไม้มวยไทย 15 ท่า เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย ครับขอเสียงปรบมือให้กับ นักมวยทั้งสองนะครับ
ให้ลงมาให้ลงมากราบอาจารย์
ลงมาข้างล่างเลย ครับลงมาข้างล่างเลยครับ
Thank you very much.
สามคนนะ
It's now finished the exhibition of 50
International boxing.
Thai boxing.
There's a 115, there are 105, 105, the world champion. That's the WBA. ทุกวันนักข่าว นั่งเราสิมากราบท่าน มา ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนขอบคุณเราทุกคนนะท่านเทรนเนอร์โค้ชทุกคนนะฮะท่านอาจารย์จากเยอรมันมาเยี่ยมพออกพอใจมากจะเอาภาพนี้ ไปถ่ายทอดที่เยอรมัน This two, the three one, the 115 world champion, former world champion. He's going to world champion like Pacquiao, like something the same. WBA.
115 Pfund,
Huh?
Nicht Kilogramm, Pfund.
Yeah. He's at 105. He's 105, former world champion, Italian boxing, WBC, WBA, WBC. Thank you very much. We have more than 100 trainers here, the boxers here. Okay, we go to another place. Come on.